เจ้าต้องขอกราบเรียนท่านวิทยากรนะเจ้าประธานและผู้จัดการแล้วก็ ปีๆน้องๆเจ้าสหกรณ์ทุกคนนะเจ้าเนาะน้องแมมนะเจ้า โสจิรัตน์เกตาพันธ์นะเจ้าเจ้าหน้าที่ธุรการนะเจ้าเนาะซึ่งวันนี้ก็ทำหน้าที่อยู่สองตำแหน่งนะเจ้าเป็นกองทุนบริจาคตัวนะเจ้าวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นขนาดเจ้ามาอยู่หน้านี้สั่น จะได้ก็จะพยายามเก็บเกี่ยวความรู้นี่นำไปใจประโยชน์ให้ได้นักที่สุดนะเจ้าเจ้า
เจ้าก็สวัสดีท่านวิทยากรแล้วก็ประธานคณะกรรมการนะเจ้าแล้วก็ผู้จัดการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ทุกท่านนะเจ้าก็ เจ้านางแสงเดือนแนวหลานนะเจ้า หัวหน้าฝ่ายบัญชีก็มีความยินดีนะเจ้าที่ได้รับการอบรมในวันนี้และจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการอบรมวันนี้ให้ดีและก็ได้นักที่สุดเจ้า เลยเจ้า
ผู้จัดการแล้วก็ เจ้าหน้าที่พนักงานทุกท่านนะเจ้า จื่อวัชราภรณ์แสงเจริญนะคะจื่อเล่นจื่อพรนะเจ้าอยู่ฝ่ายปั๊มน้ำมันนะเจ้า ปกติก็จะบ่แม่นเป็นคนที่อู้ในสาธารณชนต่อใดนะเจ้าพยายามจะนำประสบการณ์ หรือว่านำความรู้ที่มีในวันนี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเจ้า
ก็ขอสวัสดีท่านวิทยากรและ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับที่ให้โอกาสอย่างผมก็ เป็นนักการนะครับเนาะส่วนมากก็บ่ค่อยได้มีการที่ติดต่อการอู้การจานะครับ ผมชื่อ นายมงคลครับชื่อเล่นชื่อไก่ครับขอขอบคุณครับ
ท่านวิทยากรและคณะกรรมการและเพื่อนๆพี่ๆร่วมงานทุกคนนะครับ ผมสราวุธกุลกาชื่อเล่นชื่ออ๊อฟนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรนะครับ จะมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาอบรมในวันนี้จะเอาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ไปใช้ ในที่ทำงานครับขอบคุณครับ